ดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
มังกรเพชร ป.มนชัยครับ
วันนี้ชิงที่3ป่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ชิงที่3มวยรอบนะครับวันนี้ต่อยเท่าไหร่อ่ะ
105
เมื่อกี้ชั่งได้เท่าไหร่
105.9
ก็ลดแค่ 0.9 เอง
ครับ
105เป็นไงน้ำหนักนี้
สบายครับ
สบายเอ้ยเราไม่ถึงเหรอจริงๆเราไม่ถึงเหรอ
ครับ
104ได้ไหม
ได้
อ๋อ104ยังทำได้ เราเป็นมวยซ้ายเนาะ
ครับ
ฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นไงการฟิตซ้อม
ก็ซ้อมดีครับ
ซ้อมอยู่ที่
ดาบรันสารคามครับ
ครับซ้อมกี่วันเนี่ย
ซ้อมเดือนหนึ่งครับ
เจอใครวันนี้
แสงมณีครับ
เคยเจอไหม
เคยเจอ
เป็นไง
แพ้เข้ามาครับ
อ๋อเราเคยแพ้นานยังอ่ะหรือในมวยรอบนี้ หรือก่อนหน้านี้
แพ้ ไฟที่แล้วครับ
อ๋อไฟที่แล้วอ๋อไฟที่แล้วแพ้ตัวนี้แพ้ลูกไหนอ่ะ
ครับ เตะขา
โดนเตะขา
ครับ
แล้วยังไง
โดนนับก่อน
โดนนับก่อน เอาคืนไม่ทันใช่ไหม
ครับ
อ๋อโดนเตะขานับ แล้วลูกเกมเป็นยังไงหลังจากนั้น
ก็เกือบผ่านครับ
เกือบผ่านถ้าไม่โดนนับนี่ก็ดูว่าเราน่าจะดีกว่าด้วยฮะ
ครับ
ร่างกายดีนะ
ครับ
ถ้าที่3นี่ได้เท่าไหร่เนี่ย100,000ป่ะโอ้ได้เยอะนะ
100,000ครับ
น้องชายปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
17 ปีครับ
จากจังหวัด
ยโสธร
ฝากแฟนมวยหน่อย
ฝากชาวยโสธรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คืนนี้เต็มที่ครับ
ครับโอ้ยโสธรบ้านเดียวกับด่วนดิ
ครับ
ใช่ไหมเคยเจอกันไหมด่วน
เคยเจอ
แล้วเป็นไง
แพ้น็อกเข้ามา
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
อ๋อเคยเจอด่วนมาครั้งหนึ่งที่ไหนต่างจังหวัดเหรอ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
อ๋อตอนนี้เราเหมือนโตกว่าด่วนแล้วนะต่ำสุดของเราได้อะไร
ครับ 102
เฮ้ย102นี่เป็นไปได้เลยนะกระด่วนเนี่ย
ครับ
ให้ด่วนต่อสักหน่อยนึงนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ โอ้เจอสวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแสงมณีไฟเตอร์ muaythai ครับผม
ครับแสงมณีไฟเตอร์ muaythai สีเสื้อนี้ก็น่าจะเป็นลูกศิษย์ของพี่มิตรนคร
ครับ ครับผม
ในหัวมิตรนะครับซ้อมอยู่ไหนอะ
ครับ ซ้อมเพชรยินดีครับผม
ซ้อมพี่ดีทั้งคือ ไฟแรกเหรอหรือว่าทั้งมวยรอบตลอดเลย
ไม่ไฟต์แรกครับผม
อ๋อมาไฟแรก
ครับผม
ซ้อมกี่วันเนี่ย
เป็นเดือนครับผม
อ๋อซ้อมเป็นเดือนเลยเอามาเก็บตัวโค้งสุดท้ายที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราจะ ชกชิงที่ 3มวยรอบเจอกับมังกรเพชรนะเคยเจอไหม
ครับ ครับ เคยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะมาครับ
ครับวันนั้นนี่ยังไงรูปเกม
ก็ได้นับก่อนครับผม
ได้นับก่อนเตะขาใช่ไหม
ครับ
แต่ก็เกือบแย่เหมือนกันนะเขาฟื้นเร็วเนอะ
ครับ ครับ
เราก็เกือบแย่เหมือนกันวันนั้นกับวันนี้เนี่ยร่างกายเป็นไง
ก็ไฟต์นี้ดีกว่าครับผม
ครับไฟที่แล้วซ้อมไหน
ซ้อมอยู่สันติครับผม
สันติไหน
สันติ muaythai ครับผม
อ๋อซ้อมสันติ muaythai
ครับ
ซ้อมโดนัทอะสิ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่เราคือมวยของพี่มิตรนคร
ครับ
ก็เลยมาซ้อมพี่ดีเลย
ครับผม
นะครับน้ำหนักตัวเกินเท่าไหร่วันนี้
เกิน 0.7ครับผม
ครับก็ลดได้สบายๆอยู่แล้ว
ครับผม
0.7 ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
แผนการชกวางไว้ยังไงดีดัว
ก็ไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆไปก่อนครับ
ครับ จุดอ่อนเขาอยู่ที่ไหนขาปะ
ครับผม
เหรอ
ครับ
ถ้าโดนขาแล้วมีอาการ
ครับ
นะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ19ครับผม
จากจังหวัด
พัทลุงครับผม
ไปปล่อยนี่ประมาณสักกี่กิโล
52ครับผม
ฝากแฟนมวยชาวพัทลุงหน่อยครับ
ครับฝากพี่น้องจังหวัดพัทลุงหน่อยครับช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคชิงที่3นี่คือแสงมณีไฟเตอร์ muaythai หรือสีเสื้อเดิมคือราชประชานุเคราะห์
ครับผม ครับผม
โอเคขอบคุณครับ